สวัสดีครับพบกับผมนะครับบอมสุทธสิทธิ์ เกิดขุนทศนะครับวันนี้อยู่กับรายการหมอบ้านหมอคอนโดเทปแรกนะครับ ก็ตั้งใจที่จะทำเทปออกมานะครับโดยผ่านช่องทางที่ชื่อช่องว่า BOMBURI Channel นะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีที่ผมคิดว่าผมจะต้องทำนะครับเกี่ยวกับเรื่องของให้ความรู้นะครับในด้านการอยู่คอนโดอยู่หมู่บ้านจัดสรรภายใต้การทำงานของนิติบุคคลนะครับ ก่อนอื่นเราไม่ต้องทำความเข้าใจกันก่อนนะครับว่านิติบุคคลนี่คืออะไรนะครับนิติบุคคลก็ไม่แตกต่างจากองค์กรห้างร้างสมาคมบริษัทจำกัดนะครับก็ความหมายเดียวกันนะครับคือมีการบริหารจัดการมีการปกครองมีการดูแลนะครับเสมือนเป็นหนึ่งองค์กรนะครับทีนี้องค์กรเนี้ย นะครับมีสิทธิประโยชน์ยังไงนะครับมีขั้นตอนกระบวนการยังไงภายใต้ข้อกฎหมายอะไรเดี๋ยววันนี้ผมจะว่ากันไปที่นิติบุคคลอาคารชุดก่อนนะครับหรือว่าคอนโด นะครับนิติบุคคลอาคารชุดก็คือคอนโดมิเนียมโดยทั่วไปนะครับอาคารสำนักงานนะครับที่จดทะเบียนเป็นอาคารชุดนะครับดูแลกำกับควบคุมโดยสำนักงานที่ดินนะครับกรมที่ดินกระทรวงมหาดไทยนะครับการที่จะเป็นนิติบุคคลของคอนโดมิเนียมเนี่ยนะครับมันก็เป็นได้ไม่ยากนะครับหลังจากที่เจ้าของโครงการเขาพร้อมขายพร้อมโอนกรรมสิทธิ์นะครับห้องชุดห้องแรกให้กับบุคคลอื่นนะครับหรือว่าผู้จะซื้อจะขายหรือจะเป็นผู้ซื้อผู้ขายในเวลาถัดมานะครับหลังจากที่มีการทำโอนกรรมสิทธิ์กันที่สำนักงานที่ดินสาขาเขตพื้นที่นะครับที่คอนโดนั้นตั้งอยู่นะครับเอาง่ายๆเมื่อโอนกรรมสิทธิ์คอนโดมิเนียมห้องนั้นนะครับให้กับนายกนายขนายคใครก็แล้วแต่นะครับที่โอนห้องชุดห้องแรกจากเจ้าของโครงการหรือผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์นะครับให้กับผู้ซื้อนะครับตามกฎหมายพระราชบัญญัติอาคารชุดนะครับก็กำหนดเลยว่าเมื่อมีการโอนห้องชุดห้องแรกสภาพก็จะถูกบังคับจากเป็นอาคารชุดเปล่าๆนะครับก็จะถูกจัดให้เป็นกลุ่มเหมือนเขตปกครองพิเศษนะครับการจดทะเบียนภายใต้คำว่านิติบุคคลอาคารชุดนะครับถ้าเปรียบเสมือนกับบริษัทห้างร้านก็เหมือนการจดทะเบียนบริษัทก็มีกำหนดให้มีผู้มีอำนาจเกิดขึ้นนะครับก็คือผู้จัดการนิติบุคคลนะครับทำหน้าที่เสมือนกรรมการผู้มีอำนาจนะครับในการบริหารจัดการนะครับหลังจากมีการจดทะเบียนอาคารชุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกฎหมายก็กำหนดต่อว่านะครับภายใน180 วันนับตั้งแต่วันที่เป็นนิติบุคคลนั้นนะครับให้มีการประชุมใหญ่สามัญเจ้าของร่วมครั้งแรกเกิดขึ้นนะครับการประชุมใหญ่สามัญเจ้าของร่วมครั้งแรกนะครับก็จะต้องมีวาระสำคัญนะครับกำหนดตามมาด้วยนะครับก็คือการกำหนดตัวของบุคลากรทีมบริหารนะครับก็คือคณะกรรมการนะครับ กฎหมายก็กำหนดต่อว่าคณะกรรมการนิติบุคคลอาคารชุดเนี่ยเป็นได้ตั้งแต่ 3 อย่างน้อยนะครับไม่เกิน 9 ก็หมายความว่าจะมีคณะทีมบริหารนะครับนอกจากผู้จัดการนิติที่ถูกจดทะเบียนแล้วเนี่ยนะครับถ้ามองเหมือน รูปแบบของโครงสร้างประเทศเนี่ยเขามองว่าคณะกรรมการเนี่ยคือเป็นเหมือนกับข้าราชการการเมืองนะครับมีการเลือกตั้งเข้ามากำหนดกรอบนโยบายการบริหารมีมติในการดำเนินการนะครับภายใต้ของข้อกฎหมายกำหนดนะครับทีนี้มติที่ออกจากคณะกรรมการเนี่ยจะถูกส่งมาที่ผู้จัดการนิติเป็นผู้ดำเนินการต่อทำงานลักษณะคล้ายปลัดกระทรวงนะครับรับหน้าที่มาจากข้าราชการการเมืองกับพวกรัฐมนตรีต่างๆนะครับการบริหารจัดการงานของอาคารชุดเนี่ยนะครับก็จะมีอำนาจจากมติที่ประชุมใหญ่นะครับอำนาจจากมติที่ประชุมคณะกรรมการนะครับคำว่าคณะกรรมการเนี่ยทำงานโดยเพียงลำพังไม่ได้นะครับคณะกรรมการต้องทำงานเป็นองค์คณะนะครับมีการออกมติกำหนดกรอบนโยบายโดยการผ่านการประชุมนะครับแล้วก็ส่งมติดังกล่าวนะครับให้กับผู้ปฏิบัตินั่นคือผู้จัดการนิติบุคคลอาคารชุดเป็นผู้ปฏิบัตินะครับ ทีนี้ผู้จัดการนิติบุคคลอาคารชุดจะเป็นบริษัทห้างร้านว่าจ้างบุคคลภายนอกอะไรก็แล้วแต่อันนั้นขึ้นกับโครงสร้างที่ท่านจะไปบริหารจัดการภายในอาคารชุดของท่านนะครับคณะกรรมการเมื่อได้มาแล้วจะต้องมีการเลือกนะครับประธานรองประธานนะครับจะกำหนดคณะกรรมการตำแหน่งอะไรก็แล้วแต่นะครับหลังจากที่มีการเลือกคณะกรรมการแล้วเนี่ยก็จะต้องมีการมาประชุมกันเพื่อกำหนดบทบาทหน้าที่คณะกรรมการที่ได้มานะครับตั้งแต่3ไม่เกิน9แล้วแต่ที่นะครับแล้วแต่โครงสร้างของอาคารนะครับแล้วแต่จิตอาสานะครับบางที่ก็มีการกำหนดกรอบเรื่องของรายได้ของตัวคณะกรรมการตัวผู้จัดการนิติบางที่ก็มาจากจิตอาสาล้วนๆนะครับล้วนแล้วแต่เป็นการบริหารจัดการภายในบ้านนะครับภายในคอนโดหมู่บ้านก็เหมือนกับหมู่บ้านใหญ่ๆหมู่บ้านหนึ่งนะครับถ้าเป็นกลุ่มคอนโดที่มีจำนวนยูนิตเยอะๆบางตึกนี่อาจจะเท่ากับตำบลหนึ่งเลยก็ได้นะครับก็การบริหารจัดการส่วนใหญ่เป็นการบริหารจัดการภายในภายใต้กรอบพระราชบัญญัติอาคารชุดนะครับรองรับโดยข้อบังคับนะครับแล้วก็บางที่ก็อาจจะมีการกำหนดข้อระเบียบนะครับเป็นลูกของตัวข้อบังคับแล้วก็เป็นลูกของพระราชบัญญัติอาคารชุดด้วยนะครับแต่ไม่ว่าจะเป็นระเบียบข้อบังคับใดๆก็แล้วแต่อย่าไปขัดกับกฎหมายใหญ่ก็คือพระราชบัญญัติอาคารชุดก็ถือว่าปฏิบัติได้นะครับวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับที่มาของคำว่านิติบุคคลอาคารชุดผู้จัดการนิติบุคคลอาคารชุดและคณะกรรมการครับวันนี้ถือว่าเป็นเทปแรกนะครับก็ขอขอบพระคุณนะครับเดี๋ยวจะมีเทปต่อๆไปนะครับเพื่อให้ความรู้ในด้านของคอนโดมิเนียมและหมู่บ้านจัดสรรกับรายการหมอบ้านหมอคอนโดกับผมสุทธสิทธิ์เกิงมุทศครับสวัสดีครับ